ให้ของขวัญคน เก็บขยะ นี่ของขวัญ เดี๋ยวรอก่อน ลากลากลาก ให้ของขวัญ พิทักษ์ทำความสะอาด เล็กๆน้อยๆ ไปรอก่อนนะทุก เปิดประตูแล้วเอา เปิดประตูแล้วนะทุกคนนี่ ให้ของขวัญที่เขา พี่เขายังไม่มา แล้วก็ได้แต่ อันนี้ขยะเราเยอะ รอกันอยู่ตรงนี้ พี่ลงมาได้ไหม
เดี๋ยวเขาก็มาเขาเก็บ
มันตื่นเต้น มัน ยิ่งกว่ารอแฟนเลยนะเนี่ย
หนูรอแฟนหนูยังไม่รอขนาดนี้เลย อ่ะ มายัง
ยัง ยังไม่ขยับเลย งอนแล้ว มาช้าโป้งโป้งเลย เดี๋ยวเขาว่านี่บ้า แล้วเนี่ย
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้
คันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ พี่คะขอถ่ายถ่ายคลิปหน่อยนะ นี่ของขวัญปีใหม่
ขอถ่ายรถจะไม่ได้ถ่ายคนใช่ไหม
ฮะ
ขอถ่ายรถหน่อยใช่ไหม
ได้ค่ะ เป็นของเล็กๆน้อยๆค่ะ จ้ะ
พอใจแล้วใช่ไหม
ได้แล้วที่เขารับไป ไม่รู้ แล้วปีใหม่ได้หยุดกันไหมคะ
มันติดไหม